ครับห้า สี่ สาม สอง วันนี้เป็นเกมหนึ่งที่อย่างที่บอกไว้อย่างที่พี่แบนกล่าวไว้ว่ายากแน่ๆแล้วไม่เหมือนเกมที่เจอกันถ้วยกอที่ผ่านมา
ใช่ครับ เพราะว่าทุกทีมพอรู้ศักยภาพเราแล้วเนี่ยก็ยิ่งมาเล่นบ้านเราด้วยก็เน้นเกมรับเป็นพิเศษอยู่แล้ว แล้วก็ก็การเล่นเกมรับเนี่ยมันมันเป็นเรื่องยากที่เราจะเจาะนะแต่ว่าต้องอาศัยความอดทนพอสมควรแล้วก็จากลูกตั้งเตะต่างๆเนี่ยที่เราต้องต้องเราก็เน้นเป็นพิเศษแหละเพียงแต่เราก็มาสำลิดผลในช่วงช่วงท้ายนะครับก็ถือว่าเด็กทำได้ดีแล้วล่ะในตามวินัยของแท็กติกและเกมเพราะว่าเราก็ไม่โดนเขาสวนโดยที่เจอลูกอันตรายมากอะไรเงี้ย
ครับผมวันนี้อาจจะมีผลกระทบในเรื่องของสารัชอยู่เย็นที่อาจจะต้องเจ็บไปกระทบมากครับพี่
ก็อาจจะกระทบบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเชื่อว่าเราก็ ทำงานเป็นทีมแล้วก็ทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญของทีมแล้วก็เราเล่นฟุตบอลกันเป็นระบบอยู่แล้วงั้นก็โอเคอาจจะขาดตัวขาด สารัชไปอาจจะทำให้เกมมันมันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวอื่นๆก็ต้องพยายามปรับจูนเขาให้เข้ากับแท็กติกให้เร็วที่สุดเพื่อจะทดแทนกันอะไรเงี้ย
ครับและที่สำคัญคือสูญเสียเครตันด้วยเป็นนัดสุดท้ายของเครตัน
<laughs> ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็เสียดายเหมือนกันครับว่าเราเขาเป็นนักเตะคุณภาพอยู่แล้วแล้วเป็นตัวจบสกอร์ของเราแต่ว่าด้วยวิถีทางฟุตบอลที่เขาเขาเองก็ต้องการในในช่วงบั้นปลายของชีวิตของเขาแล้วเนี่ยก็ก็ต้องยินยอมให้เขาครับแล้วก็ขอให้พรให้เขาโชคดีด้วยแล้วก็ประสบความสำเร็จกับฟุตบอล ในใน ที่ที่จีนนะที่ลีกจีน
ครับให้กำลังใจพี่แบนและทีมงานในการเดินทางไปออสเตรเลียนะครับ
ครับผมก็พยายามจะทำให้หน้าที่ให้ดีที่สุดแล้วก็เต็มที่ครับ